สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทาง มาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของอาจารย์สามารถนะครับ สูตรคำนวณวิ่งรูดของอาจารย์ได้ 2 กับ 6 เลขชุด 2 ตัวให้มาเป็นแนวทาง 6 ชุด ก็จะมี 1 2 1 8 2 8 5 2 6 2 แล้วก็ 65ในส่วนข้อมูลชุด 3 ตัวนะครับ ให้มา 2 ชุด ก็จะมี 128 กับ 562 128 กับ 562 ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่ ใบนี้เป็นข้อมูลชุด 2 ตัวนะครับ อาจารย์บอกว่าใช้ได้ทุกงวดทุกปีพศ งวดก่อนผมก็ลงให้นะครับ แนวทางของอาจารย์นั้นมี 79 ทุกท่านลงไปล่างตรงๆเลยเนาะ ใครชอบรูปแบบนี้ก็แคปหน้าจอไปนะครับ ไปดึงชุดเด่นกันเอา ต่อมาครับ แนวทาง 10 หน่วยของแอดหวัง สูตรของอาจารย์อยู่ฝั่งทางซ้ายในส่วนเลขชุดตรงนี้ ให้มา 4 ชุดนะครับ มี 45 47 65 แล้วก็ 67 45 47 65 67ต่อมาครับใบนี้เป็นข้อมูลล่างนะครับของอาจารย์เอทัศน์ 2 พฤษภา 67 วันที่อยู่ด้านบนครับ ใครชอบรูปแบบนี้ก็แคปหน้าจอเอา ไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่านนะครับ เป็นเพียงสูตรคำนวณของอาจารย์เท่านั้น ต่อมาอัปเดตแก้ไขแนวทางของแอดปลายฝันสักนิดหนึ่งครับ ต้องขออภัยด้วยทุกท่าน ก่อนหน้านั้นที่ผมลงให้ผมประกบให้ผิดชุดนะครับ จริงๆแล้วรูปแบบนี้ต้องเป็นใบนี้ครับ ไม่ปักหลักข้อมูลบน ตามนี้นะครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับใบที่ผมประกบให้ผิดก็จะเป็นคนละใบกันนะครับ ใบนั้นก็คือ แนวทางบนทุกท่าน ตามนี้แก้ไขอัปเดตแนวทางของแอดปลายฝัน จากบนก็จะมีข้อมูลล่างด้วยนะครับไม่ปักหลักข้อมูลล่าง ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของแอดสันนะครับ เป็นข้อมูลคู่ตรงคู่โต๊ด งวดที่ผ่านมา คู่เลขชุดของอาจารย์นั้นหลุดนะครับ ทุกท่านสูตรหลุดไปหนึ่งนะครับ เข้าสูตรเดียว เลขชุดก็เลยหลุดไป งวดใหม่อยู่ด้านล่างนะครับ สูตร1ของอาจารย์ได้62สูตร2ได้7013มัดรวมกันแล้วได้ชุด2ตัวก็จะมี67 60 61 63 27 20 21แล้วก็23ทุกท่าน ถัดมาครับ ใครรอแนวทางของแอดหนุ่มสุพรรณมาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์นี่สุดจริงครับ3ตัวเข้าตรงๆทุกท่าน598 2ตัวก็มี98ไปบนอีกชุด97ลงไปล่างเข้าตัวกลับ เลขเด่นก็มีเลข9ที่มาทุกท่าน งวดก่อนประมาณนี้เลยนะครับ งวดใหม่อยู่ด้านบนทุกท่านอาจารย์ใจดีให้มาแล้ว2พฤษภาคม 2567 สูตรคำนวณเลขเด่นได้3กับ4 2ตัวมี32 33 34 42 44 48ชุด3ตัวชุดเดียวได้548ครับ จัดไปทุกท่านใครรอแนวทางของแอดหนุ่มสุพรรณ ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของแอดชวริตนะครับผมเจองวดนี้ก็ส่งต่อแบ่งปันท่านผู้ชม วันที่อยู่ด้านบนสำหรับข้อมูลสูตร คำนวณวิ่งรูดได้6กับ9ชุด2ตัวให้มาเป็นแนวทาง โดยรวมแล้วก็ประมาณ15ชุดนะครับ3ตัวก็จะอยู่ด้านล่าง ต่อมาครับแนวทางของแอดหนาวน้ำค้างนะครับใบนี้เป็นข้อมูลบน ชุด3ตัวด้านบนนั้นมี868 886แล้วก็688นะครับ ชุดรองมี682 681แล้วก็582ชุดบนพร้อมกับชุดรอง อีกใบหนึ่งของอาจารย์นะครับ ใบนี้เหลือ2ชุดครับได้แก่688กับ186วันที่ก็อยู่ด้านล่าง25 2567นะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดบีวันนานะครับ ในส่วนด้านบนอาจารย์บอกว่า เฉพาะล่างอัด2นะครับเลขชุดมี24กับ26 24กับ26ของแถม บน3ตัวได้แก่734ทุกท่าน บน3ตัวได้แก่734แนวทางของแอดบีวันนา อีกหนึ่งใบนะครับใบนี้เน้นบน เจ้าของข้อมูลบอกว่ารูด3นะครับ เม็ดเดียวได้แก่3 4 3 4ข้อมูล3ตัวด้านล่าง2ชุดได้6 3 4กับ7 3 4 6 3 4กับ7 3 4ครับ อีกหนึ่งใบนะครับแอดบีวันนา ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดโซยุนะครับใบนี้เป็นข้อมูลล่างทุกท่านใครชอบแนวทางของอาจารย์ก็แคปหน้าจอไปดึงชุดเด่นเอาเนาะ ต่อมาใบนี้ข้อมูลบนล่างนะครับชุด2ตัวบนล่าง2พฤษภาคม ถัดมาก็จะเป็นแนวทางคู่โต๊ดนะครับคู่โต๊ด แนวทางข้อมูลสูตรคำนวณของแอดโซยุ ต่อมาครับใบนี้แนวทางของทิศธาตุตะโก2พฤษภาคม67เด่นบนล่างได้1กับ5เลขชุดก็จะมี16 17 18 19 51 52 56แล้วก็58ทุกท่าน ตามนี้ครับ แนวทางของแอดทิศธาตุตะโก ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดลุงแป้นนะครับ2พฤษภา67ข้อมูลในส่วนด้านบนของอาจารย์ครับ3ตัวได้852 852 2ตัวมี25 86 19แล้วก็80 3ท้ายของอาจารย์ได้682กับ194 682กับ194ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดบัวคำศรี วันที่อยู่ด้านบน ชุด3ตัวให้มาเป็นแนวทาง2ชุดนะครับได้แก่920กับ485 920กับ485 2ตัวมี20 85 93แล้วก็11นะครับ20 85 93 11ตามนี้ครับแอดบัวคำศรี ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเลขดังคนบ้านสวายนะครับ สำหรับแนวทางงวดก่อนใบที่ผมลงนั้นหลุดทุกท่าน งวดใหม่ก็คือใบนี้2พฤษภาคม2567คมนะครับชุด3ตัวให้มา2ชุดได้820กับ359 820กับ359ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเลขตารางของแอดคนป.4 จับให้นะครับ เลขในตารางของอาจารย์ด้านบนได้ 529 ตรงกลาง 6 ข้างล่าง 307 529 6307 เลขชุดที่จับให้นะครับ ในส่วนด้านบน ตรงนี้มี 975 2 ตัวมี 97 95 แล้วก็ 75 ด้านล่างนะครับได้ 362 2 ตัวก็จะมี 36 32 แล้วก็ 62 นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ